วิปัสสนากับสติปัฏฐานสี่ต่างกันยังไงครับ วิปัสสนาก็ที่ผมพูดอ่ะง่ายๆเลยก็คือ ตามดูสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงโดยที่ไม่ปรุงแต่งนะไม่มีการปรุงแต่งอันนี้เรียกว่าวิปัสสนานะจะไม่มีการบังคับเลยนะทุกอย่างจะไหลไปตามธรรมชาติเลยจะไม่มีการบังคับเลยก็ระดับพระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปอ่ะจะใช้การวิปัสสนาอยู่ตลอดเวลานะจะแทบไม่ใช้กำลังสมถะเลยเพราะว่า กำลังสมถะนะมันมีเหลือเฟือแล้วไงมันสร้างมาแล้วไงมันสร้างมาแล้วจนแบบมันสามารถทำวิปัสสนาได้ตลอดเวลา ก็คือพระอริยะก็คือจะไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้นะ ได้เลยนะก็คือแบบถ้าอยากอะไรก็แบบต้องทำต้องทำต้องทำ <laughs> จะแบบฝืนใจตัวเองยากมากเลยเพราะว่ามันเป็นออโต้แล้วไงมันเป็นการวิปัสสนาแบบออโต้เนี่ยอย่างครูบาอาจารย์สมัยเนี้ยถ้าเมื่อสำเร็จ เมื่อสำเร็จเป็นพระอริยะแล้วเนี่ย จะชอบกิน <laughs> ก็จะชอบกินนะก็สังเกตนะครูบาอาจารย์ที่สำเร็จแล้วอ่ะคือแบบโอ้พอจะกินแล้วห้ามตัวเองไม่ได้สักที <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็มันมันก็เลยแบบ มันมันมันห้ามตัวเองยากมากเลยนะมันมันเป็นธรรมชาติไปแล้วอ่ะจะฝืนใจตัวเองเนี่ย อือยากยากกว่าปุถุชนทั่วไป ส่วนสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นการฝึกนะเป็นการฝึกของมหานิกายนะก็เจริญสติตามดูสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็จะมีหลายแบบนะ ถ้าเราไปฝึกสติปัฏฐานสี่ก็จะมีการเดินจงกรมแต่ละขั้นนะถ้าจำไม่ผิดมีหกขั้นนะแล้วก็ตอนนั่งสมาธิเนี่ยจะให้เราดูจุดนะดูจุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้เนี่ยก็จะสติปัฏฐานสี่ก็มีทั้งสมถะและวิปัสสนานะก็แล้วแต่คอร์สนะ <laughs> แล้วแต่คอร์สว่าครูบาอาจารย์จะให้ฝึกแบบไหน ก็ต่างกันเท่านี้แหละ สวัสดีครับขอถามจิตมโนวิญญาณเกิดดับตลอด แล้วตัวไหนที่พา กรรมไปเกิดในภพหน้า ก็คือก็คือตัวเราที่เข้าไปเป็นมันนะ คือคือตัวคือจิตอ่ะมันจะปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลานะมันจะปรุงแต่งว่าเออเรื่องอนาคตเรื่องอดีตเรื่องการไปทำนั่นทำนี่อยากทำนั่นทำนี่นะถ้าเราไปเป็นจิตตัวเนี้ย เราไปทำตามมันเราไปทำตามมันนะอันเนี้ยคือกรรมที่เราจะได้ไปเกิดภพหน้า ตัวเนี้ยนะสมมติเราแบบเกลียดใครไม่ชอบใครหลงใครอย่างเงี้ย กรรมตัวเนี้ยก็จะพาไปไปเกิดในภพหน้า ก็เนี่ยแหละคือคือการการที่เราทำให้เราเกิดไปภพหน้าก็คือการคิดเนี่ยแหละการคิดทำให้เราแบบปรุงแต่ง จึงมีภพไงจึงมีภพ ถ้าเราไม่คิดเลยเราก็จะตัดภพตัดชาตินะไม่มีการเกิดดับอีกต่อไปก็ระดับพระอรหันต์นะพระอรหันต์ก็จะไม่มีภาพความคิดไงท่านถึงรู้ว่าอ๋อเราสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเราสำเร็จแล้วเพราะว่าเราไม่มีภาพความคิดไม่มีการปรุงแต่งก็คือคิดไม่ได้เลยนะก็คือระดับพระอรหันต์ แต่ถ้าลงมาอีกระดับหนึ่งก็คือระดับ พระโสดาบันหรือว่าพระสกิทาคามีเนี่ยท่านก็ยังมีความคิดอยู่ไงท่านก็ยังมีความคิดมีคิดกุศลมีคิดอกุศลอยู่นะยังมีอยู่นะแต่แต่ท่านไม่ทำไงท่านไม่ทำ ก็คือท่านมองเห็นความคิดไงระดับพระโสดาบันเนี่ยท่านจะมองเห็นความคิดอยู่ตลอดเวลาความคิดอยู่อีกที่หนึ่งแล้วตัวสติอีกที่หนึ่งอ่ะตัวสติอยู่อยู่ตรงเนี้ยก็มองเห็นภาพความคิดอยู่ตลอดเวลาเกิดดับเกิดดับเกิดดับก็ไม่ได้ขึ้นไปยึดไงไม่ได้ขึ้นไปยึดว่าเป็นภาพความคิดอ่ะก็คือก็เลยไม่มีการปรุงแต่งกับภาพความคิดไงจิตใจมันก็อยู่ตรงนี้ไง จิตใจมันก็อยู่ตรงนี้แหละแต่กิเลสหรือว่าภาพความคิดที่เกิดขึ้นมันก็อยู่อีกที่หนึ่ง ก็จึงปิดอบายภูมิได้ครับพระโสดาบันก็เลยปิดอบายภูมิได้เพราะว่าไม่เข้าไปยึดกับความคิดเนี่ย ก็ต่างกันประมาณนี้นะ ก็เข้าใจเนาะ